ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาโน้ตบุ๊กแรงๆ น้ำหนักเบา แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร นี่เลยฮะ Zephyrus ครับ G สิบสี่ ตัวนี้หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว มาพร้อมกับสเปคอย่าง Ryzen เจ็ด สี่พันแปดร้อย เอช เอส แปด Core สิบหก Thread เจ็ด นาโนเมตร การ์ดจอตัวแรงและที่สำคัญเล่นเกมได้สตรีมดีอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ตัวนี้แหละฮะ Zephyrus G สิบสี่ ที่หลายๆคนเฝ้ารอคอย ต้องบอกเลยว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ตั้งแต่เห็นจากภายนอกแล้วนะฮะ ไอตัวหนังสือที่วิ่งอยู่เนี่ยฮะ เป็นจอ AniMe Matrix ที่ทาง ASUS ROG เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ดูความเด่นของมันฮะ นี่คือคำคมแบบรถบรรทุกเลย เอามาโชว์ให้ดูกัน ซึ่งในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะฮะ สามารถปรับแต่งได้เองผ่านซอฟต์แวร์ Armoury Crate ของทาง ASUS ROG นะครับ ในภาคของสเปคเองเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู ตัวล่าสุดจากทาง เอ เอ็ม ดี ในตัวที่เป็น Ryzen เจ็ด สี่พันแปดร้อย เอช เอส ครับ เรียกว่าเป็นตัวแรงตัวใหม่ที่น่าสนใจสำหรับสายพกพาบางเบากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ความแรงของเขาอยู่ที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของ Boost Clock ครับ มี core และ thread อยู่ที่ แปด core สิบหก thread ประมวลผลได้อย่างเฟี้ยวฟ้าวเลย สตรีมเกม render เล่นเกมพร้อมสตรีม สบายหายห่วง ติดการ์ดจอมาให้ด้วยนะครับ เป็นสูงสุดถึง อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แต่ตัวที่เรามารีวิวกันในวันนี้จะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเองที่ว่าแรงแล้ว ตัว ROG ยังมี ROG Boost นะครับ ที่ Overclock การ์ดจอให้แรงยิ่งขึ้นอีกด้วยนะ พร้อมเทคโนโลยีอย่าง เอ็น วี เอ็น ซี ช่วยเข้ารหัสในการสตรีมได้ด้วย ดังนั้นสตรีมเนี่ยตัวนี้ขนมกรุบหวานหอมเลยนะฮะ ใช้ได้อย่างสบายสบาย แรมมาพร้อมแรม แปด กิกจำนวน สอง แถวเป็น สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย หมดปัญหาครับสำหรับ Ryzen บนโน้ตบุ๊ก โดยส่วนใหญ่หลายๆแบรนด์นะฮะ ที่เป็นโน้ตบุ๊กใส่แรม สิบหก มาก็จริง แต่จะใส่มาแค่แถวเดียวตัวนี้จัดเต็มหมดปัญหาเลย มี Windows สิบ นะครับ เป็น Windows สิบ Home มาให้ในตัวเครื่องด้วย สำหรับราคานะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครเห็นก็ว่าแพง แพงครับ <laughs> ราคาค่อนข้างสูงนะ แต่มันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆที่ add on เข้ามาอย่างที่เห็นเลยก็คือหน้าจอ AniMe Matrix ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องเงินตัวนี้ถือว่าเจ๋งทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัว body นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังของจอ นี่เป็นตัว AniMe Matrix นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่อยากได้จอตรงนี้ ในเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นธรรมดาก็มีเหมือนกันนะ ในเวอร์ชั่นที่ไม่มีไอไฟตรงนี้ฮะก็มีให้เลือกราคาก็จะถูกลงนะครับดีไซน์ของด้านหลังก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็น ROG Notebook เนาะอ่านี่มีตรงนี้แปะไว้ด้วย Republic of Gamer นะครับสีขาวแบบ Moonlight White นะฮะ Moonlight White ก็นิยามสั้นๆง่ายๆก็คือสีขาวเหมือนแสงของพระจันทร์ที่ที่สาดส่องลงมาตอนกลางคืนนั่นเองนะครับแบบนี้เนาะตัวเครื่องก็จะมีการยกสูงขึ้นให้ด้วยเพื่อช่วย Airflow นะครับช่วยดูดลมระบายความร้อนเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะครับน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสามศูนย์ กิโลกรัมนะครับหรือ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนั่นแหละใครเห็นก็ว่าเบาครับเบาจริงๆครับแล้วก็ด้านหลังฮะดีไซน์แบบนี้เลยอาจจะดูเรียบๆไปหน่อยสำหรับความเป็น ROG นะครับเรียบแต่โก้นะครับนะสวยงามด้านหลังช่องระบายความร้อนนะครับอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าช่องระบายความร้อนตรงนี้มันจะไปอัดเข้ากับหน้าจอเวลาเราเปิดเครื่องเดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูเห็นไหมฮะตัวหน้าจอมันจะมาบังนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าในการใช้งานจริงความร้อนมันจะอั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับช่องลมก็จะมีด้วยกันหนึ่ง สองแล้วก็ด้านนี้สามนะครับสี่เท่ากับว่าเป่าไล่ลมร้อนออกทั้งหมดนะครับสี่ช่องพร้อมกันดูดลมเย็นผ่านช่องบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับแกะอัปเกรดได้ไม่ยากมากนักนะครับเพราะว่าขันน็อตตรงนี้ก็เข้าถึงการอัปเกรดได้เลยไม่ได้กักไว้ในส่วนนี้เนาะถือว่าโอเคนะครับในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านขวามือก็จะมี Kensington Lock นะครับ ยู เอส บี Type A สอง พอร์ต ยู เอส บี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับมีในฝั่งของด้านซ้ายมือก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็จะมี Type C ที่ในส่วนนี้จะเป็น Type C แบบที่สามารถ Display ได้นั่นก็หมายความว่าเอา Type C ที่ต่อหน้าจอเสียบพอร์ตนี้ได้เช่นกันนะครับพร้อมมีตัว Audio Combo Jack นะครับพอร์ต ยู เอส บี รวมกันทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันสี่พอร์ตนะครับแบ่งเป็น Type C สอง พอร์ตและ Type A สอง พอร์ตซึ่งทั้งหมดจะเป็น สามจุดสอง นะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง หมดเลยความบางของตัวเครื่องนะครับ นี่ฮะให้ดูกันแบบนี้อ่า feel ถ้าดูแบบนี้เนี่ยเผินๆคล้ายๆ MacBook เหมือนกันนะ <laughs> จะเป็นธีมแบบนั้นนะฮะ สีแบบนี้สวยดีให้ดูกันอีกนิดหนึ่งนะครับ บริเวณด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่า Zephyrus เอาไว้นะสวยสดงดงามทีเดียวครับเปิดเครื่องออกมาภาพหน้าจอจะเปิดได้สุดประมาณนี้นะครับมีจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างคือตัวนี้ระบบเสียงนะฮะของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นระบบเสียง Dolby นะฮะที่อยู่ใน Harry Potter ไม่ใช่นะฮะเป็น Dolby Atmos นะครับ รวมไปถึงมีลำโพงด้วยกันนะครับเป็นแบบ Quad Channel สี่ ตัวอยู่ในเครื่องตัวนี้ดังนั้นเสียงนี่จะกังวานนะฮะเต็มอิ่มเต็มที่กว่าเดิมในการใช้งานจริงเลยนะครับด้านในของตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดอยู่นะหน้าจอครับเป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้ววัดตามแนวทะแยงนะครับเป็น ไอ พี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ค่าสีครับ เอ็น ที เอส ซี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ Adobe เอส อาร์ จี บี นะครับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นจอที่ใช้ทำงานได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับ ถ้าสังเกตดูกันให้ดีไม่มีนะฮะ ถูกตัดออกไปนะครับ กล้องเว็บแคมไม่มีแล้วนะ ต้องไปซื้อเว็บแคมแยกมาถ้าจะใช้นะครับ รวมไปถึงขอบหน้าจอจะเป็นขอบบางนะครับ ถ้าว่ากันตรงๆตัวนี้หน้าจอ สิบสี่ นิ้วตัว body ของตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็จะประมาณ สิบสามจุดสาม นิ้วพกพาได้ง่ายนะครับ ตัวบานพับเองก็ค่อนข้างโดดเด่นและแตกต่างนะครับ ดูตรงนี้ดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยงามดีทีเดียวเลยล่ะนะอ่ารวมไปถึงมีไฟแสดงสถานะบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นไฟแสดงสถานะ สาม จุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานต่างๆนะครับ แถบด้านบนก็จะมีเป็นคีย์ต่างๆที่สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับ ปิดไมค์ได้ แล้วก็จะมีซอฟต์แวร์ ROG นะครับ ที่เป็น Armoury Crate เด้งขึ้นมาเลย ถ้าเรากดปุ่มในส่วนตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่บริเวณด้านขวานะครับ แป้นพิมพ์จะเป็นแป้นพิมพ์ออกแบบพิเศษมาเฉพาะเจ้า Zephyrus ตัวนี้เลยนะฮะ ถ้าสังเกตดูสีของแป้นพิมพ์นะฮะ จะเป็นสี silver ตลอดทั้งแป้นเลยนะฮะ มีไฟแสดงสถานะที่เป็น แอล อี ดี backlit สีขาวอยู่ด้านในสามารถเปิดและปิดได้นะครับ พร้อมกันนั้นก็จะมีตัว function key ต่างๆ อยู่ในปุ่ม F ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราสามารถ assign ได้ว่าจะให้กดฟังก์ชันแล้วกดใช้หรือจะกดใช้ได้เลยผ่านตัว BIOS อย่างง่ายเลยนะครับ ส่วนตัวไฟนะครับ แป้นคีย์บอร์ดเราสามารถปรับไฟผ่านปุ่มฟังก์ชันและนี่ฮะลูกศรขึ้นลูกศรลงตรงนี้ นี่ค่อนข้าง smooth ทีเดียวสำหรับไฟนะครับ แต่นะครับมันไม่ใช่ อาร์ จี บี แล้วมันจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนบางคนก็ชอบนะครับ บางคนก็บอกจะกักไว้ทำไมนะ ก็จะเป็นการดีไซน์สไตล์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ที่จะไม่ใช่ gaming จ๋าๆ และจะเป็นลักษณะของคนทำงานนะครับ ที่เวลาทำงานก็จะดูภูมิฐาน เวลาเล่นเกมที่บ้านก็จะปลดปล่อยความเป็นเกมเมอร์อะไรแบบนี้นะครับตัว touchpad เองจะเป็น touchpad แบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มนะครับ feeling ในการสัมผัสตรงนี้นะฮะจะเป็นผืนเรียบหมดเลยนะ เป็นแบบด้านนะครับ เรื่องรอยนิ้วมืออันนี้หายห่วง เพราะเป็นผืนด้านแบบนี้ รอยนิ้วมือจะติดค่อนข้างยากหน่อยนะครับ หรือแม้แต่ถ้ามีรอยนิ้วมือกันจริงจังก็เช็ดง่าย ทำความสะอาดง่าย ไม่ต้องกลัวลอกด้วยนะครับ เพราะวัสดุตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูหรูหราไฮโซทีเดียวเลยนะฮะรวมไปถึงอีกสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงไปคือในเรื่องของบริการหลังการขายหรือประกันนั่นเองครับ การรับประกันของตัวโน้ตบุ๊กจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ปีเต็มนะครับ แบ่งเป็นปีแรกเป็น perfect warranty นั่นก็หมายความว่าถ้าเครื่องตกนะฮะ เครื่องพังนะครับ ภายในปีแรก ส่งซ่อม ASUS จะช่วยจ่ายในส่วนของประกันอุบัติเหตุให้ด้วย สูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประกัน สอง ปี พร้อมการส่งเครื่องเนี่ยผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะครับ เป็นจุด drop point อะไรต่างๆแบบนี้นะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจทีเดียว อ้อ ลืมแจ้งไปนะครับ ถ้าหลายๆคนสังเกตดูในส่วนของจอเนี่ยจะมีแสงตกกระทบจากไฟสตูดิโอที่ ADBIG จัดไว้ จอตัวนี้มันก็จะเป็นจอที่เป็นแบบด้านนะครับ ลดแสงสะท้อน ก็จะไปใช้นอกสถานที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะด้วยการดีไซน์ของเขาเนี่ยแน่นอนฮะ มันออกแบบมาสำหรับการใช้งานนอกสถานที่เลย แล้วการพิมพ์ของเขานะ ผมว่าปุ่มเขาแน่นมากนะครับ บริเวณฐานรองคีย์บอร์ด อันนี้ต้องยอมรับว่าแน่นจริงๆนะฮะ แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยไม่มียวบยาบเลยอะเนี่ยกดให้ดูกันเห็นไหม แป้นแน่นมากนะครับ เหมาะกับคนทำงานแล้วก็กลับบ้านมาเล่นเกมมากๆเลยนะ นี่ก็คือตัว Zephyrus G สิบสี่ ในส่วนของกายภาพ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันดีกว่า ว่ามันจะคุ้มกับเงินหรือเปล่า ไอ้เจ้า สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่จ่ายไปเนี่ย รวมไปถึงเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ของการปรับแต่งนะฮะ ตัว text ด้านหลัง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ทำได้แค่ text อย่างเดียวนะฮะ ในส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยสามารถปรับเป็นธีมของ ASUS ปรับเป็นวัดเปอร์เซ็นต์แบตปรับเป็นอะไรต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูซอฟต์แวร์ Armoury Crate จากทาง ROG นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ควบคุมในส่วนของการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ แล้วรวมไปถึงด้านหลังที่เป็นตัวจอ AniMe Matrix ด้วยนะฮะ เข้ามาในซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เป็น Hardware Monitor เช็คในส่วนของความร้อนของ System นะครับ ปรับรูปแบบการใช้งานได้ว่าเราอยากจะให้ตัวโน้ตบุ๊กใช้งานแบบไหน เช่น Performance Mode Silent Mode นะครับ Turbo หรือว่าปรับแบบตามสไตล์ของเราได้เลยนะครับ รวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือบนสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ ฝั่งต่อมาครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่า System อะไรต่างๆ และตรงนี้ครับ AniMe Matrix นั่นเองครับ AniMe Matrix ก็คือตัวจอนะครับ ด้านหลังตรงนี้นี่เองนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นแบบเรียลไทม์กันเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเลือกอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นหัวข้อในส่วนของ Text Effect ซึ่งเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูกัน อันนี้เท่มาก เหมือนคำคมรถบรรทุกเลยนะฮะ มันจะสนุกนิดนึงนะฮะ เป็นของใหม่ฮะ ยังไม่มีเจ้าไหนทำเลยนะ พอเลือกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกฟอนต์นะครับ เลือกขนาดนะครับ แล้วก็ speed รวมไปถึงตัว row นะครับ ก็คือแถวนั่นแหละ บรรทัดนะครับ ของตัว text ว่าเราจะให้อยู่แบบลักษณะไหนนะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ใส่เทคใส่อะไรเรียบร้อย เลือก speed เสร็จแล้วนะครับ กด Apply Effect เท่านี้เองนะครับ มันก็จะ Apply ให้บริเวณด้านหลังของตัวจอกันแล้วเนี่ยฮะผัวเผลอแล้วเจอกัน <laughs> นะครับ นอกเหนือจากตัวหนังสือนะครับ หรือเทคแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกธีมอะไรต่างๆ ได้ในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นแอนิเมชันสวยๆนะฮะเลือกทั้งความสว่างนะครับ เลือกทั้ง contrast ได้หมด delay นะครับ ที่เป็นตัวแอนิเมชันได้หมดเลย และในส่วนตรงนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ อันนี้จะเป็นในลักษณะของเมลนะครับ ก็คืออีเมลเข้านั่นแหละฮะ ตัวนาฬิกานะครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดูโชว์มาแล้วฮะ บอกเวลากันเลยทีเดียว แบตเตอรี่นะครับ นี่ฮะ รวมไปถึง วันที่นะฮะ นี่เลย เออ เท่อยู่ เท่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ในส่วนของตามเสียงดนตรีอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้เวลาเราเล่นเพลงนะครับ เนี่ยมันก็จะ sync กันตาม device อุปกรณ์ต่างๆ แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้คือเอฟเฟกต์ นี่ฮะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เสียงดนตรี นี่ apply ให้ดูกัน อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมก้มให้ดูนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ปรับเอฟเฟกต์กันได้ ตามแต่ชอบใจเลย เออดูเท่ดีนะ เหมือนแบบ อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นดีเจเลยล่ะนะ เปิดในไลฟ์นะครับ หรือแม้แต่ไปผับอะไรต่างๆ หลังจาก New Normal เนี่ยจบลงนะฮะ นี่เป็น Equalizer นะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลย เฮ้ยสวยนะ อันนี้สวย อันนี้สวยนะครับ รวมไปถึงในการตั้งค่าต่างๆนะครับ AniMe Matrix ว่าจะให้เปิดให้ปิดได้นะครับ แล้วก็จะให้ Active ไหมตอนปิดฝานะครับ หรือจะให้ Active ไหมตอน Sleep ตรงเครื่องก็คือจะให้ตัว AniMe Matrix เนี่ยเด้งขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นอกเหนือจากนี้ครับในตัวซอฟต์แวร์ก็จะมีการปรับตั้งค่า Aura Sync นะครับ ปรับเกม Visual ต่างๆ Add Game Library นะครับ อันนี้ก็จะ add ในส่วนของ การใช้งาน Hotkey ต่างๆนะครับ เป็นโปรไฟล์เนาะว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งรอบพัดลม การเคลียร์ cache นู่นนี่นั่นนะครับ นี่ก็คือตัวซอฟต์แวร์ Armoury Crate ทั้งหมดครับผม พกพาไปไหนมาไหนนี่ง่ายมากแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Zephyrus G สิบสี่ ตัวนี้ ความแรงของมันก็เอาเรื่องเอาราวอยู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจอก็คือในเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นบนตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ถึงแม้มันจะอยู่ในโซนที่คุมได้ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆนะครับที่เป็นตัวขนาด สิบห้า นิ้วตัวใหญ่ที่ไม่เน้นพกพาเนี่ยต้องบอกว่าความร้อนก็สูงใช้ได้เหมือนกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าในการใช้งานนะฮะถ้าเป็นไปได้หา cooling pad มาช่วยด้วยจะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าสเปคมันจัดเต็มมากๆ ทั้งตัวการ์ดจอ ทั้งตัวในส่วนของตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับ แต่ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าการพกพามันง่ายมากตัว body เล็กนะครับ ดีไซน์เองผมชอบนะ คือบางทีเราก็ในบางโอกาสเนี่ยไปประชุมงานนอกสถานที่นะฮะช่วงนี้มันเริ่มซาและโควิดเนี่ยพกโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปไปเสนองานไปคุยงานอะไรต่างๆ ด้วย look ของมันที่มันไม่ดูฉูดฉาดเนี่ยมันจะทำให้เราดูเป็น professional มากขึ้นนะครับเออก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ช่วงเช้าเป็นคนทำงาน ช่วงเย็นเรามาปลดปล่อยเป็นเกมเมอร์กันนะครับ ก็ใครสนใจนะครับสำหรับเจ้า Zephyrus ตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันได้จากร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายของ ASUS ROG ทั่วประเทศกันได้เลยนะครับ มีอีกหลายรุ่นหลากหลายโมเดลให้ได้เลือกซื้อกันมีขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ดีถ้าจะให้สรุปเป็นข้อดีกับข้อสังเกตเนี่ยผมบอกได้เลยนะฮะหนึ่งเลยของมันที่เจ๋งมากคือความแรงนะครับทั้ง ซี พี ยู ทั้งอะไรนี่แรงมาก สองนะครับตัวการพกพาสะดวกนะครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาตัวเครื่องแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเท่านั้น สามนะครับ look ของการดีไซน์ที่มันไม่ฉูดฉาดเกินไป และตัวจอ AniMe Matrix เนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะได้ความโดดเด่นนะครับในส่วนของโน้ตบุ๊กที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับแต่ข้อสังเกตมันก็มีเหมือนกันในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับที่ถ้าใช้งานโหลดหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันจริงๆจังๆเนี่ยแนะนำว่าให้หา cooling pad มาช่วยด้วยนะครับ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งอันนี้น่าสนใจคือดีไซน์นะครับ บางคนอาจจะชื่นชอบดีไซน์แบบ ROG ที่เป็น gaming นะครับ ตัวนี้มันจะลดทอนในส่วนของการดีไซน์ gaming ลงไป ซึ่งต้องชั่งใจดูแล้วแหละ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันว่าชอบไม่ชอบอย่างไร ค่อยตัดสินใจกันก็ได้นะครับอ๋อเกือบลืมไปอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือแบตเตอรี่ของเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ อยู่ได้สูงสุดถึงประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงด้วยกันนะฮะ ในการเล่นเว็บในการใช้งานดูหนังฟังเพลง ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Zephyrus G สิบสี่ ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพจกันด้วยถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับวันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ